สวัสดีครับ สวัสดี แฟนคลับ FC ทุกท่านนะครับผม ก็ วันนี้นะครับ มาเจอบัวเขียวครับบัวเขียว กลับเลยดิ บัวเขียวมาจอดอยู่ ตรงพายหนึ่งนะครับ พายหนึ่งอยู่ข้างในนะครับ ก็ มากับใครอยู่บนรถนะครับ น่าจะเป็นพี่แซมซั่นครับ น่าจะเป็นแซมซั่นนะครับ ข้างบนนี่ พี่แซมไม่ลงมาโชว์ความหล่อบ้างบอกพี่แซม มาจอดอยู่ตรงพลายหนึ่งพอดีเลยครับแม่ๆนะครับ บัวเขียวบัวเขียว โอ้สวยมากครับ บัวเขียวนี่สวยมากๆนะครับ น่าจะเอาพี่แซม มาด้วยนะครับมาส่งหญ้าด้วยนะครับ นี่ครับ
เงินมีไหนคุณเงิน
ครับผม ครับผมโอ้แบบเป็นมิติใหม่นะครับผมของการแจกหญ้านะครับของซุ้มเขียวนะครับผม
ช่วงมันแดงหน่อยมันไป22หล่อมาได้เลย
นี่ วันน้าบอกขึ้น12ล้อมาเลยครับมาแจกหญ้าครับวันนี้ นะครับมาพร้อมพี่แซมซั่นนะครับ โอ้ แซมซั่นก็อยู่บนรถนะครับอยู่บนรถ
นี่ครับที่มันเอง อันนี้ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิง ขอเดินกับผู้หมายนะ
นี่ครับผมแบ่งให้นะครับช้างในทีมงานนะครับของพวกเรานะครับผม โยนลงเลยครับโยนลงมาแล้วนะครับ มิติใหม่ของการแจกหญ้าครับผม มาถึงที่เลยครับ ควานเสือ นะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับผมซุ้มเขียวมากๆนะครับผมที่มาเยี่ยมเยือนครับ ครับผม เดี๋ยววันหลังจะมาเล่นด้วยนะครับ โอ้สวยมากเลยครับ บัวเขียวแบบ ทำยังไงจะมีวาสนาเนาะ
หารับผูกพาเขาว่า
ไปแล้วครับ ไปแล้ว ครับผม ต้องกราบขอบพระคุณนะครับผมหญ้านะครับสวยๆนะครับ
กลับรถกลับรถ
หญ้าสวยๆครับผมเป็นหญ้า
สุดหล่อพี่แซมนะคะ
กับแก่ตัวนี้เนาะ
แมน
นี่ครับผม
หากินยากนะคะ
โอ้นี่ครับผมเดี๋ยว เอาไปแบ่งปันนะครับให้ทีมงานแล้วก็ให้เด็กๆนะครับบ้านเราด้วยนะครับผม วันนี้พี่แซมมาไม่ลงรถนะครับ มาเยี่ยมเฉยๆครับเป็นมิติใหม่ของการแจกหญ้านะครับผมโน่น
ฟ้าเขียวเหมือนกันเลยค่ะ
โอ้ยาวมากเลี้ยวยากครับ น่าจะประมาณ8 เมตรได้นะครับรถของซุ้มเขียวนี่ บัวเขียวเดินทางมาถึงท่าลาดเลยครับวันนี้นะครับ ไปแล้วครับเดินทางกลับแล้วครับผม เดี๋ยวเราจะหมุนไปหาพลายหนึ่งนะครับ นี่ครับผม วันนี้ได้หญ้านะครับ ได้หญ้าได้อาหารนะครับผม นี่พี่หนึ่งครับเมื่อคืนฝนตกนะครับเมื่อคืนฝนตกหนักแล้วก็ สาดเข้านะครับผม
อย่างเจ้าเสียเปรียบวันนี้ไล่ทุกช็อตเลยวันนี้
แม่ที่ไปลพบุรีนะ
คลิปกับท้ายทุกช็อตเลยวันนี้
พอข้าง รถผลิตจอด
นี่ครับ
เป็นที่เยี่ยแหละ
เนื้อตัวมอมแมมครับผมเพราะว่าช่วงนี้เป็นเวลาพักผ่อนนะครับ
ไปที่
เมื่อคืนฝนตกนะครับฝนตกแล้วก็
บอกไปเลย
รู้สึกว่าจะ
ไปเหี่ไปเหี่
เปียกปอนไปหมดนะครับตรงนี้ก็จะ
ไก่นั่นว่าไปเหี่แล้วก็
แฉะหน่อยนะครับผม
ไปหามันไป
บอกเขาตกลงมาจากไง
ป๋าเราจ้างเร็ว
นั่นแหละเขาตกลงมาจากไง
เรามักสั่งอะไร
เพราะที่เขามานี่คือเขาท่านเคยเห็นมันแต่สมัน น้องเสียมันเห็นดูแล้วแม่นว่าล่ะ นั่น ไปแม่
ผมมีรถสด
นี่รถคันนี้รถ
เขาไปทำมันเลย
เอาไป
พอไปเลยกูจะเอาเถอะมึงเข้าไปเลยมานั่ง
เอาตัวที่ลอยสี่อย่าง อย่างที่เราที่โบเกินหาวัดดอกหมดที่หาวัดจ้าของที่ ของกูกับชีดิ
ของเฮาหกเด้อผาซีอุ้งอิงสอง
ของพี่ซีแม่นบ่บ่บุญ ครับจอดครับเล่นตัวเลย อ๋อ
น้องอ้ำบอกนะคะจะเอาลูกโป่งที่
นี่ครับมันตรงเงี้ยที่
แม่อ้ำบอกน้องปายไปเอาลูกโป่งที่บ้านตายงหรือยังยังเลยค่ะ
เออ
ลูกโป่งแม่อ้ำบอกให้ไปเอาลูกโป่ง
ทางทีมงานก็
อ๋อลูกโป่งจัดวันเกิดนะมี
รอนะครับผม
พี่ เก็บไปอยู่
นั่งรอนั่งเล่นกันนะครับผม
เดี๋ยวมาไปเลย
โอ้ยโปเป่าแข็งในปากวันนี้แม่เตาเป่าแข็งในปากคน โมเนี่ย
มีรถสูบรู้รถสูบไม่รู้
สวัสดีนะคะแม่กาญจนาสวัสดีทุกท่านที่
ตกเลย
พี่คนนั้นเนี่ย ก็เลยสองคน
สวัสดีค่ะ
วัดเขาน้ำมันหมื่น
ก็ได้หญ้านะครับผมจาก ซุ้มเขียวนะครับที่
วัดผู้น้อย
ให้นะครับกับพลายหนึ่งนะครับแล้วก็ช้างนะครับในทีมงานนะครับทั้งสามขุน แล้วก็ภูผาอุ๋งอิงนะครับผม
มันอยู่น้ำ ปลาข้าวโพดกับปลาหอย
โอ้กูถามว่ามันเป็นอย่างเป็นมูเขาไปอะไรไปไหน
ผมหูไปทำตาตัวอยู่บ้านใจไม่ครบดีแล้วมันก็นั่น
อะไรเขาได้อะไร
คุณแม่วันเพ็ญสวัสดี
มันบ่ได้อยู่ น้ำวัดเราคิดตลอด
โอ้หมอว่างนะ
เออหมอพักหนูพักอยู่อบตที่เราไปประมาณ2 โล
พี่แจม
พอขึ้นรถไปสาวเรื่องแรกไหม ยิงก็ไปยิงขึ้นรถมึงให้กินเลยยิงไปเลยไปตั้งมึง เมื่อยไปสามหมื่นเมื่อยก็ไป แต่ไม่ได้คิดเยอะหน่อยเมื่อยกัน
อันนี้เพราะว่าเขา
กินหญ้าอย่างอร่อยอร่อยเลยครับพี่หนึ่งครับ
เงี้ยไปที่ใจ ขายผลไม้ผลไม้บ่ค่อยไม่ให้ซื้อดอกคุณเอาเฮ็ดพิธีออกคุณสร้างดินหมดที่
แม่ไก่บ่
เฮ้ยมันได้บองชักเลย
ไปกิโล
2 โล 3 โล เจ้ารถเจ้าต้องขี่ทุกมื้อเลยเจ้าแรงเขาแรงทุกมื้อ
เอาขึ้นใส่รถไป
เออถ้ารถไปวัดแล้วใส่กลับมาขึ้น ย่ำคำกับไปยืนขายผลไม้
เอา เขาต้องหาคนขับลำ
ย่ำคำต้องหาผลไม้ไปโอ้ไปขายผลไม้ย่ำคำย่ำคำ กลับมาขึ้น
ครับก็สำหรับ
เนี่ยเขาว่าสอง
นะครับผมคลิปนี้นะครับความรักก็ต้องฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ
สองมือเด้มือ
มือว่าสองมือเด้มึงว่าสองมือเขาไปมาตั้งหาก
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับแม่ๆสำหรับคลิปนี้นะครับก็
เราต้องสบาย
เออ
สวัสดีครับ
เอากับรถกู้สติ
เรือขับรถทางนู่น